เขารีบเป็นแฟนนาย
นึกว่าคนเมื่อกลางวันซะอีกที่เขาห่วงไม่ให้เฮียแลกไอติมอ่ะ
เยอะเยอะ
เยอะแยะมากมายเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจครับเฮีย
โทษครับโทษโทษโทษ
เฮียครับ
ใจเย็นครับเฮียใจเย็นครับ
ใจเย็นครับ
ไม่เก่าแต่เอาบอก
ไม่ได้อะไรครับ
รอยสักยังน่ากลัวเลยเฮียตาแดงมาแต่ไกล
อย่าไปเฮียเฮียเขา
ขอขอหันหน้าหนีนะ
อย่างนี้ล้อหลอก
สีสีโคตรปัญญาอ่อนไหนเฮียอะไรน่ะ
เออแก๊งอะไรวะสีชมพูไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ฮะ แก๊งอะไรสีชมพูวะ เอาครับเอาเอายิงผมทำไมครับยิงพวกผมทำไมครับ
แล้วมึงแพ้มีเฮียอะไรไอ้เอาแม่งนี้สัตว์
เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร
เฮียอะไรวะเอาแม่งนี้เอาเฮียตาบอยดิแพ้มควยอะไรเด็กเฮียเฮียแก๊งตาควยอะไรควยอะไรควยอะไรเด็กเฮียกากไอ้ยี่มึงเป็น
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ย โดนสตีนเฉยเลย ตัวอะไร
จอกควยเฮียแกงกากไอ้เฮียแกงโนเนมไอ้สัตว์
ที่เรื่องสีแล้วมึงเด้งเหรอเหรอไอ้เหี้ย
โดน
จี้เรื่องสีแล้วมึงเด้งเลยเหรอ
จี้จี้ปมในวัยเด็กเหรอไอ้สัตว์ไอ้แกงตัวเสี่ยวไอ้เฮียโดนจี้ปมไปควายไอ้เฮียแกงกากโดนจี้ปมไปควายไอ้เฮียไอ้แกงกากโดนจี้ปมไปควายแกงปากเลยโดนพี่กูดิไอ้เฮียแกงกาก
ติดง่ายจัดไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าแม่งเต็มเลยข้างหน้าแม่งเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ย ส่วนน้องส่วนน้องส่วนน้อง กูที่กูลั่นอยู่แล้วนึง
จอกไอ้น้องเยอะ
เอ้า โอ้อะไรของมึงเนี่ย
โทษครับบอสมองผิด น่าจะตาบอดสีเมื่อกี้
มองผิดเฮี้ยเลย มึงโง่เองหรือเปล่า
เหี้ยอัปลักษณ์ไอ้เหี้ยเหี้ยเอเลี่ยน
ไปเลยมึงไอ้หน้าเหี้ยคุยอะไรไอ้สัตว์
เหี้ยควายด่ายังหลุดอยู่เลยไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยแกก็มาลอยไอ้เหี้ยแกก็มาลอยไอ้สัตว์ไอ้แกก็มาลอยควายไอ้เหี้ยแกก็มาลอยมันจะอ่อนไอ้เหี้ยแกกากไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกก็มาลอยไอ้เหี้ยตัวกากไอ้เหี้ยโง่เลยมึงไอ้เหี้ยตัวเสี่ยวไอ้ควายไอ้เหี้ยแกกากไอ้เหี้ยโง่
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ คุยอะไรอ่ะ ได้ปะ
โอ้ยน้องเลย
จมูกบานอยู่นะเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้นี่ตีทำเบียด damage นะไอ้ควายนี่ตีทำ damage นะ
ไอ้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 เหี้ยแกมีประวัติไอ้เหี้ยแกมีประวัติไอ้เหี้ยแกแกมีประวัติไอ้แกมึงมีแกมีประวัติดิว่ะไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์เล่นก็โง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกตัวเสี่ยวไอ้ควายไอ้เหี้ยโดนจี้ไม่ได้ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
โอ้ยได้ เอาผัวกูมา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  เอาผัวกูมา
ครับออกจากวงด้วยครับ
ไกลๆเลยไม่มีแรงไอ้สัส
ออกจากวงด้วยครับออกจากวง
แรงไม่มีตี
ไม่ไม่ใช่ผัวกูนี่หว่าใครวะเนี่ย
ควายอะไรสัตว์เหี้ย ควายอะไรมึงคนละเว้ยเดี๋ยวกูมีวัดเว้ยเดี๋ยวกูยากน้องคนละเชยเลยน้อง
ตาย
ลูก ชุบจมูกบานอยู่ชุบจมูกบานอยู่
จมูกบาน
เกิดเพื่อรัก ชุบบอลหน่อยชุบบอลหน่อยคนนึง
ได้ได้น้องกูว่าจมูกบานไม่ได้นะ
ไปไปกูขอแก้
เธอทำอะไรสักอย่างดิ เธอทำอะไรสักอย่างดิเธออย่าตายดิโอ๊ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ไหวปะเนี่ย
เธอทำอะไรสักอย่างดิ
โอ้โดนพังเลย
เราให้โอกาสเธอซ้ำนะแล้วเราชุบเพื่อนเอง
สี่คนนั้นเองโดนกูหมดเลย
ไม่เป็นนะคนเนี้ยอาจจะยังอาจจะยังเดี๋ยวสั่งสอนเดี๋ยวสั่งสอน ตำรวจก็ยิงจากอะไรหรอกขอเล่นก่อนก็ไม่ได้แล้วคนกำลังมันเดี๋ยวเนี้ยเนี้ย
เฮ้ยหลัวมันตีหลัวด้วย
โอ้เหี้ยนะ
มาเธอเธอเธอตีเธอตีเดี๋ยวเขาจะมาสองเอง
ฮัลโหลกูคนเดียวมึงยังฆ่ากูไม่ได้เนี่ย
ก็ตำรวจมันยิงเนี่ยจะมาฆ่าอะไรล่ะแหมเหมือนมึงฆ่ากูพวกกูได้เนี่ยไหนไหนมึงโชว์ดิมึงโชว์แล้วโชว์ดิโชว์ดิ
เก่งแล้ว
โชว์ดิโชว์โชว์ โชว์โชว์ โชว์หน่อยดิอย่าพูดอย่างเดียวโชว์หน่อยดิ
เก่งแล้วครับก็ก็บอกว่าเก่งแล้ว
เก่งมึงอ่ะ
ใช่ครับใช่เก่งแล้วครับเก่งแล้ว เก่งก็เฮียแล้วกากชิบหาย ละเมอไปเองไม่เฮีย โอ้ยกูจะเล่นโคเด้นในหน้าหีเอ้ยตีนะตอนนี้วะ
ลุงล็อกเลย
ยาอ่อนชิบหาย
พี่ก๊อตไม่ลงอ่ะ พี่ก๊อตไม่ลงอ่ะพี่ก๊อต
โอ้พอลลี่โดนจับอ่ะ
เออ
มีสอบ
รถรถใครว่างมั่งรถใครว่างมั่ง
เปลี่ยนเป็นอุ้มเปลี่ยนเป็นอุ้มลุง
โอ้ยตำรวจเมืองนี้ยังล้าหลังอยู่อีกเหรอครับมาเบรกมาเบรกตอรี่ได้ไงเนี่ยโอ้ย โอ้ล้าหลังไปเทียวน้องโอ้
เอาแล้วมีคนเราอุ้มเลยอุ้มเลย
แก๊งตีนอยู่หลวดมายุ่งได้ไงเนี่ยเออล้าหลังไปน้อง เจออย่างนี้ตีด่านะ เออหลวดยุ่งได้ไงวะเนี่ยรั่วเลยว่ะ เอากูลงมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยโดนสาบจับ เออล้าหลังไปน้อง อัปเดตหน่อย ตำรวจนู่นให้มันไปรอไล่เคสอ๋ออ๋อตำรวจแม่งไล่เคสไม่ได้เออเข้าใจอยู่น่าจะเหงาเออให้เขาเล่นเถอะ
ไปสะดอกก่อน
ตำรวจแม่งน่าจะเหงาอ่ะ